เอาละครับ สวัสดีครับผมกับพบผมคีตะในช่องน้ำมันเซนกินะครับ ช่วงที่แล้วไม่ได้แคส ไม่สบาย <laughs> อ้วก คือไม่สบายอ่ะ ต้องเข้าใจกันหน่อยนะ คือผมมาเล่นก็มาแคสอีกรอบแหละ โอ้ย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 ไปไปโอเคให้ดูหน่อยซิเขาซื้ออะไรไปบ้าง ครั้งที่แล้วเราซื้อไปบ้างเปล่าเนี่ย จำไม่ได้เพราะไม่ได้เล่นเลย โอเคเอาเถอะ กลับ โอเค เริ่มเลย อย่ามีอะไรโผล่มานะ ไม่ชอบ ตบไอ้นี่กันดีกว่า โอเค ตาซีโร่ได้แล้วแหละ ค้าง โอเค เริ่มเลย จะแหลกแค่ไหนก็มาลุ้นกัน <coughs> ยังไม่หาย บอกไว้ก่อน คือผมจะเล่นซีรีส์ใหม่แล้วนะ บอกไว้ก่อน ถ้าไม่ติดไอ้ เมกาแมนเนี่ย ผมก็จะไปติดไอ้นี่แหละ Phantasy Star Online 2 เราลุ้นกันไปว่าจะเป็นของไทยหรือของญี่ปุ่นนะ ดูต่อไป โอเค เริ่มเลย Let's go fuck up นั่น <laughs> ไม่ได้แตะนานก็งี้แหละเนาะไฟล์เกม ติดแหละ น่าจะติดแล้ว โอเค เริ่มเลย แอเรียมันก็พูดอะไรมากมาก ไปเลย ลุยลุยลุย กดผิด <laughs> โอเคต่อ คือด่านเนี้ยเราเก็บเกาะไปแล้วเหลือแค่ ผ่านด่าน กะอะไรไม่รู้ของมัน จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน รอดูต่อไป โอเค กระโดดถึงยังวะ เปิดทางสู่ความว่างว่าง โอเค โอเค ไป ติด โอเค โอเค ผมไม่ต้องอ่าน ผมก็รู้หรอก เพราะว่าผมเคยเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่ง อย่างที่ผมเคยบอกไว้ easy นะ ไม่ใช่ normal แบบนี้แบบเล่นเนื้อเรื่องเก็บชิป ไม่ใช่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ฟิว ทับทิ้ง แล้วก็หย่อน รอไป จะถามว่าไม่โลภแล้วเหรอ ไม่โลภแล้วครับ ไอ้ข้างล่างก็ไม่ต้องสนใจนะ จะเล่นอะไรก็เรื่องของมันนะ ผมไม่เกี่ยว คือถ้าใครอยากให้ผมเล่นอ่ะ ซื้อคอมให้ผม แล้วพูดเอาใจเลย โอเค ลองเปลี่ยนดิ ตรงนี้จำได้ว่า เขาบอกว่าตรงเนี้ย X สามารถเอาไอ้เอ้ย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  มึงหายไปก่อน คือมันเหมือนต้องมีกลไกอะไรก่อน แต่ช่างเถอะเอา X มา X ถ้าใครเคยดูหนังโป๊ก็จะรู้นะว่ามันคือ X X X ทุย <laughs> เออตายรอบหนึ่ง โอ้ยจำไม่ได้แหลกว่ะ ไม่ได้เล่นนานแหลกว่ะ โอ้เริ่มตรงนี้เลยเหรอ กูขอเริ่มที่อื่นได้ปะ เบื่อแล้วตรงนี้ ทับ นู้นทับ teleport ได้โคตรเทพเลย เอ้ย เกาะไม่ เกาะสามารถอันนี้ได้ทนทานต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งไอตัว ยังไม่หายเว้ย ชิปยังไม่หายเว้ยที่ซื้อมา เงียบ ปึ๊บ เพื่อให้ความว่องไว อย่าถามได้ท่านี้ตอนไหนวะ ท่าเนี้ย <laughs> เป็นท่า น่าจะเป็นท่าของสมัยเก่าเลยอะ เฮ้ย แหลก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  อย่าถามทำไมแหลก โหลดแฟนตาซีอยู่ <laughs> แฟนตาซี แฟนตาซี เอ้ย เกือบเฉียด จำได้เลยว่าไอ้สองบล็อกตรงเนี้ย สองบล็อกตรงเนี้ยไม่ต้องหลบแน่นอน นั่นไง ถ้ามันเป็นอย่าง นี้แสดงว่าผมเดาถูกแล้วแหละ เตรียมกระโดด หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอเค แล้วก็หลบอยู่แค่นี้แหละ หลบอยู่แค่นี้แหละ นะ จำได้ จำได้ ตุ้ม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  โอ้โห ได้ของเพียบเลย โอเค เมื่อไรจะส่วนถึงส่วนบอสเนี่ย โอเค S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  โอเค ซีโร่ได้เวลาของนายแล้วล่ะเพื่อน ใครอยากให้เล่น part ต่อไปก็บอกผมได้นะ ใครอยากดู part ต่อไปนี่ผมจะทำสุดเต็มที่เลยแหละ แบบสองนัดบอสสองด่านล้วน ลิ้นพันไปหมดแล้ว ลิ้นพันไปหมดแล้ว กลัวไม่รอดนะเนี่ยเมื่อกี้ X X แม่งตัวเบากว่าใครเลยอะ เกือบ เฉียดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเค รีเบิร์นให้เอ็กก่อน โอเค รอ เอ้า โอ้โห ตายแล้วตายเลยดีเลย ไอ้ จะสู้บอส ทันไหมเนี่ย โอ้ พี่อยากเล่นอีกอ่ะ อย่างเงี้ย ผมทำให้ได้นะ แต่ไม่รู้จะทำให้ได้ตอนไหน โอ้ ไอ้สีม่วงๆไม่เคยเก็บเลยสักรอบ
มันไม่มีเข้าโรงพยาบาล ซึ่งมันไม่เข้าโรงพยาบาล
เค
มัน
ถึงแล้ว
ไม่
<coughs>
หนาว มีคนเอา ที่พวกเขา เป็น
เคถึงดัดบอสแล้ว
พวกหมอ
เคถูกแล้ว
ที่
<coughs> ผมจะขอข้ามนะส่วนนี้ น่าจะข้ามได้นะ ไม่รู้อ่ะ ต้องดูก่อน
มัน
โอเค
มีโรคมาที่ แล้ว แล้วมันก็ลงเบิก แล้ว
ปากตาย ตาย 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 ผมบอกคำเดียวว่ามันแพ้ท้าเมื่อกี้แหละ <laughs> จะถามรู้ได้ไง เคยเล่นจบไปแล้วอย่างที่บอก เดเน็ต mission complete เย่คริสบอม จังคัน โอ้ยแถวบ้านแม่งจะเว้นอะไรกันนะหนา ศาสตร์ <laughs> โอเค เอ้ย ได้บีแฟร์มา เย่ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ทีนี้เตรียมตัวไปค่ายนั่นได้เลย โอเค คือมันเป็นเนื้อเรื่องนะ ไปไปว่า ขอ save ก่อน โอเค เราจะมาดูชิปกันนะครับ ว่ามันเป็นชิปอะไร line up line up 1 Super Reverse ช้าง combo skill บีแฟร์บีแทง บีแฟร์ด้วย อ่ะ ซื้อให้เลย แล้วก็ line up X คงจะซื้อไม่ได้ เว็บพอร์ตอัพก็แล้วกัน เอาไว้แบบ มันโคตรของโคตรช้าง combo หรือเปล่าวะ สปาร์ควอต โอเค save ครับ คือจะไม่ให้มันยาวเลยนะ อ่ะ เหลือแค่ต้องไปจัดการข้างบนอะข้างบนมันแพ้อะไรเนี่ยดีประเด็น แต่ช่างเหอะเอาเกาะตรงนี้ก่อน เกราะเกราะเกราะเหรอ zero ดีกว่า zero น่าจะถึง area เหมือนเดิมขี้เกียจเปลี่ยน นะ ขอร้องแหละ <coughs>
อ๋อนี่มัน
โอ้ย จะทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย
ที่ผมมีความ
โอเค
ต้อง
ตัวเนี้ยสามารถสะท้อนได้ จำได้ น่าจะจำไม่ผิดนะ น่าจะสะท้อนดาบได้ ตัวเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันก็ใช้แบบนี้ทั้งนั้น
แต่ไม่รู้ว่าดาบทำไมดาบซีโร่มันไม่เป็นสีส้ม
ไม่
มันต้องใช้ท่านี้นี่เอง ผมเพิ่งรู้
ว่าไป
โอเค
แต่ละแผ่นก็
ปัง โอ้ยโอ้ย เย่ได้ชิปอีกแล้ว ไม่ได้ X มันมีอีกท่าหนึ่งนะ ถ้าได้ชุดเกราะครบอะ ถ้าไม่ตายรับเลย โคตรจะรับเลยผมบอกไว้ก่อน โอเคขอบคุณมาก ว้ามันจะตามทันอยู่แล้ว โอเค พื้นที่ว่างละโอเค มองอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลืม
ที่ว่า
โอเค เริ่มเสียมาทันทีแล้วนะ เริ่มเสียมากเลยนะ โอเคตอนนี้เราก็ต้องยิงรัวๆเอาเงินด้วย โอเค ปุ้งได้ทาแล้ว ได้เกาะแล้วเย่ ไม่รู้ว่าจะปราบบอสได้หรือเปล่าถ้าปราบได้ก็โอเคนะ ตอนนี้ได้ชุด X สีแดงแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยไอ้สัส คือมันจะกระโดดถึงเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยที่ประเด็นไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ พูดจริง โอเคยิงเพื่อเอาเงินไปเรื่อยๆกดจนเมื่อยแล้ว
เพียงแต่เกิดขึ้น มันแบบเดียวกันหมดทั่วประเทศ บางครั้งก็เหมือน
กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ
บางครั้งแต่ดูที่เหมือนกัน แต่ก็เหมือนกันที่อันนี้ก็ต้อง
อือฮึ ประตูต่อไป เอ้าโอ้ดีเลย ปะทะกับไอ้นี่ โชว์พลังหน่อยเอ็ก พลังใหม่ของเจ้าคือ ระเบิดหลังทิ้งให้หมดเลย ซึ่งมันจะไม่เป็นไร ไม่ได้อะไรสุดยอดปะล่ะ ไม่ได้อะไรสุดยอดปะล่ะ งอ <laughs> ไอ้อะ เอ้ย เอ้าลืมซื้ออีกเอาชิปเพลงแล้ว พังแล้วเย่ ตรงต่อไปก็คือด่านบอสเลย คือมันจะยากนะบอกไว้ก่อน โอเคผมขอข้ามสคริปต์คุย นี่2ตัวแล้ว ปาก ข้ามไปเลย ไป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  โอเค ผมรู้ มันแพ้ตัวเนี้ย คริสตัลแพ้ความมืด โคตรโหด เอาโกรธโกรธเหรอโกรธเหรอ เอาให้หมด อีกสักพักโกรธเชื่อผมดิ ฟ้า เชี่ยโดนมันที่เดิม ปากเขาให้ ตายตายตาย ตาย ตาย <laughs> เย่ จบแล้ว ได้ท่าใหม่มา ได้แล้ว <coughs> ทีนี้เราต้องไปไอ้ดัดไก่ น่าจะใช่ เอเลยเหรอ เอเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ